ครับผมวันนี้เราก็ มาใส่เบ็ด ที่ทุ่งนานะครับผม เอ่อไม่รู้ว่าจะมานไม่มานนะครับ ยังไงเดี๋ยวฝากลุ้นฝากติดตามกันด้วยนะครับผม พบกันยามค่ำคืนนะครับ เราเรามายาม เบ็ดที่เราปักไว้โอ้โห ลอยฟ้าครับผม เดี๋ยวขอขยับแป๊บ มาดูหลังที่สองกันนะครับเอามีดึงดึงครับเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงเด้อ โอเค มีรอยดึงครับ มีดึงครับ ไม่รู้จะมีผลงานหรือไม่ โอ้ย เฮ้ย หลุดไปครับผมอ่ะ จะเปลี่ยนเหยื่อแป๊บ ดูหลังต่อไปกันเลยครับ ยังไงบ้างโอ้ย นี่ก็มีรอยดึง อ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยนเหยื่อแป๊บดูตรงนี้อีกครับโอ้โห โค้งอีกแล้วครับ แต่ว่าไม่มีการเคลื่อนไหว โค้งอีกแล้ว โอ้ยไม่อยู่ทำไม โอ้ยไม่อยู่ ไม่อยู่อีกแล้ว พาไปติดหญ้า เสียดายจริงๆเลย ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง เป็นยังไงโอ้โหเหยื่อหมดอีกแล้วอ๋อเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อครับผม ตรงนี้ก็เหยื่อเหล็กเลยเอ้าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกันครับ ไม่มีผลงาน ตรงร่องนี่หลังนี่โอ้โห ลอยน้ำเลยอ่ะ ค่ำคืนนี้ก็ไม่มีผลงานนะครับ มีแต่ให้ได้ลุ้น เดี๋ยวไงตอนเช้ามาดูกันครับติดตามกัน เก็บไปเรื่อยๆครับยังไม่มีผลงานเลยอ้าวอันนี้โค้งๆขึ้นไปบนคะนา งูซะแล้วมั้ง เดี๋ยวลงไปดูครับผม โอ้โหนี่ เป็ดโค้งกลับมาเลย คงเป็นงูแหละ โอ้ปลานี่มีดึงๆโอ้โห พาไปพันยาครับ นี่นี่ ไม่ได้อีกแล้ว ไม่มีผลงานให้ดูแล้วมั้งวันนี้ ไป ฟังนี้อีกสองหลังครับโอ้โหนี่ กินเหล็กเลยอาจจะค่อยกลับมาเก็บ โอ้อันนี้กินเหยื่อไปแล้ว อ่ะเก็บครับผม โค้งโค้งโค้งแต่ไม่ดิ้น กินเหยื่อไป โบเป๋ ผมเอามุ้งมาดักกุ้งด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีผลงานหรือไม่เอาไปตามดูกันเด้อ ลืมบอกเมื่อวานนี้ไม่ได้บอกเลย มุ้งมาดักกุ้ง ติดมาเก้าหลังครับ โอ้ยมีอยู่มีอยู่ เฮ้ย โอ้กุ้งตัวสวยๆครับ อ๋อ เดี๋ยวเรามาดักกุ้งดีกว่าโอเค ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับเอาโอ้ย จะมานไม่มานไปติดตามกันเลย รอชมผลงานครับผม อืมอันนี้ก็พอได้ตัวครับนี่ ลองเอาไซส์ไว้ในสระปลานิลสองลังจะได้อะไรมั่งก็ไม่รู้เอาลองดูสิ จะมีอะไรให้หนอ เฮ้ยได้ปลา อ๋อ โอ้ได้ปลาไปตัวนึงเอา ไปใส่เกลือ ไอ้ ไอ้เก็บ ในสระนะครับดักไปสองหลังนี้หลังที่สองครับผม จะได้อะไรไปลุ้นกันเด้อ รักป่าสะพี่สาว เงียบเงียบ เงียบเงียบ เออโอ้ นี่ครับ กุ้งครับผมกุ้ง อ๋อขอได้ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับในร่อง ยางรถกันรั่วอีกซะแล้วเปลี่ยนได้ไม่พอสิบวันเลย ในร่องน้ำโอ้โห ว่างจริงๆ นี่ครับ โอ้หลังนี้ครับมานครับมานสุดโอ้ย นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอด ไปรวมกินอยู่ตรงโน้นนี่เองไป เก็บ ตรงนี้อีกหนึ่งลังครับ มุงจากกุ้งเอาดูผลงานกันแล้ว หลังเมื่อกี้สะใจเลยครับ สองขีดเอา โอ้โห อันนี้อีกเฮ้ย เฮ้ย ว้าว อุ้ยเกินคาด <laughs> ได้ปลาไหลครับ โอ้จมน้ำตายไปละ ว้าวปลาไหลตัวสวยๆเลย โอ้ยมุงขาดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อน ตรงนี้อีกหลังนะครับ ก็ตรงนู้นอีกหลังเดินไปเก็บพร้อมกันเลย จะมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมเนาะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้ย กุ้งครับมหกรรมกุ้ง โอ้เก็บ จำได้ว่าแถวนี้นะครับโอ้โห พวกลักไปแล้วมั้ง หาไม่เจอครับหลังสุดท้ายเอ้าเหลือแปดหลัง ไปสรุปผลงานที่บ้านครับผม ก่อน โอ้โห กุ้งเต้นกุ้งเต้น ผลงานนะครับดูปลาไหลก็ได้ครับปูครับนี่หอยอุ้ยกุ้งเยอะจริงๆครับวันนี้ อ๋อ ฝากติดตามผลงานกันนะครับแล้วพรุ่งนี้เราไปดักกันอีกครับผมไป สวัสดีครับ